ก็สวัสดีชาวราศีกุมภ์ กุมอีกละ ราศีกุมภ์ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่ถูกดึงดูดให้มาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ก็ลองฟังดูนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจฟังดูค่ะ วันนี้นะคะไพ่เซตแรกสำหรับชาวราศี โอ้ my god ราศีกุมภ์นะคะ ที่เราใช้กันก็คือไพ่พลังจิตนะคะ Psychic นะฮะ นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าภายในช่วงสิงหาคมนะคะ จะเกิดอะไรดีๆนะคะ ขอให้ไพ่จงบอกเรานะคะว่าจะเกิดอะไร มีเรื่องอะไร มีข่าวดีอะไร มีสิ่งที่อยากจะบอกอะไรนะคะ ให้เราโฟกัสอะไรนะคะ โอเค หลุดแล้วก็มาเลยนะคะ มันอะไรเด้งอะไรออกก็มาเลยนะคะ เรารับทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใบแรกหลุดออกมาก็เป็น Love Begins นะคะ โอเค เราจะเอามาสักกี่ใบดี <laughs> มันดีหมดเลยอะเธอ มันดีหมดเลยทุกคนค่ะ โอเค มีไม่ดีด้วย เอามาสัก โอเค 10 ใบ จบ จบครึ่งนะคะ โอเค ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโมก็จะงงๆกับตัวเองนะคะ ยังจัดไพ่ได้ไม่ได้สวยงามอะไรนะคะ แต่ทุกคนเห็นไหมคะว่าเราจะได้อะไร โอ้ my god มันดีมากเลยอะ คุณจะได้ทำงานกับ Shadow ของคุณ Shadow คืออะไร ทุกคนน่ะมันจะมี2ด้านถูกปะ ด้านที่เป็นตัวเราทั้ง2ด้านจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าด้านขาวเป็นตัวเรา ด้านมืดก็เป็นตัวเรานะ เรามีเงาบางอย่าง เรามีปม ทุกคนมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้มีปมนะทุกคน ก็เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เราจะได้แก้ปมนะคะ ผูกปมไว้นานเหลือเกิน บางคนก็ 30 40 50 60 70 ปีนะคะ บางคนมาดูคลิปโมก็จะ 80 นะคะ ก็เพิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองต้องคลายปมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คุณจะได้ทำงานกับข้างใน มันบ่งบอกถึงข้างในทั้งนั้นเลยอะ จักระอะไรต่างๆมาตรึมเลยทุกคน ขอเลื่อน ขอเลื่อนเพราะว่ามันไม่อยู่ตรงกลาง ทำทำไม <laughs> คุยไปเมาไปทุกคนค่ะ ใบนี้ก็คือการเริ่ม รู้แหละว่าตัวเองต้องทำยังไงแล้วอยู่ดีๆดนตรีก็ดับมาแล้วนะคะ โอเค มันจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลอง การได้กลุ่มคนใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือคุณ อย่าเพิ่งสงสัย อย่าเพิ่งเอ๊ะ อย่าเพิ่งอา แล้วอย่าเพิ่งบอกว่า อุ๊ย คลิปนี้ไม่ตรงกับฉันเลย มันไม่ตรงกับเธอตอนนี้ แต่มันอาจจะตรงกับเธอในอนาคต โอเคไหม ก็ นะคะ คุณเตรียมการเฉลิมฉลองได้เลยนะคะ จะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์ดีอะ ดีใจอะ บางคนโฟกัสเรื่องความรักก็จะได้ความรัก บางคนโฟกัสเรื่องเงินก็จะได้เงินที่ทำให้รู้สึกว่า เออ มันได้มาได้ยังไง บางคนอาจจะได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกว่าแบบจะมีคนได้ของขวัญ ของขวัญเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้มูลค่าแบบสี่ซ้าห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นแค่หลักหมื่น หลักแบบ 5,000 3,000 อะไรแบบเนี้ย แต่รับรองว่ามันจะเป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางใจของเธอ แล้วเธอก็จะรู้สึกว่า เออ มันได้มาได้ยังไงวะ เออ มันแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดเมานิดนึงโมไปรับงาน แล้วโมเปิดไพ่ใบชาใช่ไหม แล้วก็เปิดอีกสำรับหนึ่ง มันบ่งบอกว่าเราจะได้รับ gift เราจะได้รับของขวัญ แล้วก็เป็นการ exchanging ของขวัญกัน สำรับไหนไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า โอเค เราก็ไปทำงานวันนั้น ตอนเช้าเปิด แล้วตอนกลางวันก็ไปทำงาน เราไม่เข้าใจหรอกว่า exchanging gift คืออะไร เราแลกเปลี่ยนอะไร เราตั้งใจอยู่แล้วว่า เราได้ถามลูกค้าของเราว่า คุณลูกค้ามีหมามีแมวไหมคะ แบบเหมือนกับเรารู้สึกได้เนาะ เขาเป็นคนแบบน่ารักอบอุ่น ก็ถามเขา เขาบอกว่าเขามีหมา โอเค เลี้ยงหมา เราก็พอดีว่ามีอาหารหมานะ มีขนมหมาขนมแมวนะ เราก็เอาไปให้เขา เราไปถึงเขาปุ๊บ เขาก็มีของขวัญเตรียมให้เราพอดีเลยอะ เป็นเหมือนกับว่าเพื่อนเขามาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อพวกวิตามินมาเนาะ ก็เราก็เลยได้ของขวัญเป็นวิตามินบำรุง ตัวเองนะคะ แลกกับของขวัญกับน้องหมา คือเราไม่ได้ตั้งใจเนาะ ไปบ้านลูกค้าเราก็ไม่อยากจะมีของฝาก ส่วนเขาก็มีของมาแลกเปลี่ยนกับเราเหมือนกัน อันเนี้ยมันรู้สึกจริงๆเลยนะว่า โอ้ ไพ่มันสุดยอดจริงๆนะคะ การที่เราได้สื่อสารกับ higher self ของเราหรือว่าปรมาจารย์ของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกเรานะคะ ไพ่เซตนี้ดีมากเลยนะคะ แนะนำนะคะ เอาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนนี้เรากำลังเปิดไพ่เซตนี้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ต่อกันนะคะที่ใบที่3นะคะ ราศีกุมและผู้ที่ถูกดึงดูด ถ้ารู้สึกว่าใช่คุณก็ใช่นั่นแหละ คุณจะได้รู้สึกถึงการปลดปล่อยพลังงานบางอย่าง แน่นอนโมพูดถึงพลังงานทุกคลิปนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็พิเศษอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาเนี่ย คุณได้ work กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ได้เฉลิมฉลองนะคะ จะมีกลุ่มคนใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้น ฟื้นฟู อิ่มเต็มประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ทำงานกับspiritual ภายในนะคะ จิตวิญญาณของเราภายใน คุณจะได้เงิน คุณจะได้ของ คือ material เนี่ย คนที่แบบ โมเนี่ยเป็นสาวแบบ material girl คนหนึ่งเลย คือชอบสิ่งของ ชอบวัตถุ เป็นพวกบ้าวัตถุประมาณหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้โมรู้สึกว่านานแล้วแหละที่โมรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรสำคัญในชีวิตเรา ไม่ต้องแบรนด์เนมก็ได้ คือใส่แต่งตัวธรรมดาก็ได้ให้มันดูแบบ ดูโอเคตอนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย หวีผมหวีเผ้าให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ก็เป็นคนบ้าไพ่นะคะ ก็จะพยายามแบบ เจอไพ่สวยๆซื้ออะไรแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แพงนะ ถ้าเราเอาเงินมาซื้อไพ่มันก็ดีกว่าเราไปซื้อแบบกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ขายนะคะ พยายามขายออกทุกคน <laughs> โอเค นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับนะ คำว่า material ก็คือมองไปด้านไหนก็รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของ <laughs> อาจจะยังไม่ได้มาในรูปตัวเงินชัดนัก แต่เรามองไปที่ไหนก็แบบ เราจะได้ของถูกใจอะ อุ๊ย บ้านเรามีแอร์ยี่ห้อนี้ เราใช้พัดลมยี่ห้อนี้ อะไรแบบเนี้ย เราจะรู้สึก โอ้ ไดร์เป่าผมยี่ห้อนี้ เราจะรู้สึกภูมิใจเนี่ย คุณทำท่าเนี่ย แล้วคุณก็มองไปที่รอบบ้านของคุณว่า เออ ถึงฉันยังจะไม่ได้มีเงินก้อนเงินกำ แต่ว่าฉันใช้ชีวิตเหมือนคนรวยท่านหนึ่ง ประดุจเจ้าหญิงเจ้าชายท่านหนึ่งเหมือนกันนะ เนี่ย คุณจะรู้สึกแบบนี้ มันอยู่ตรงกลางเลยนะไพ่ โอเค ต่อมานะคะ คุณจะต้องโฟกัสกับ ความมั่นใจ ความกลัว ความปลง กลัวไม่รวย กลัวไม่สมใจเนี่ย คือฐานที่2 ฐานที่2อยู่ตรงไหนไปหาดูเอานะคะ อยู่ใกล้ๆท้องนะคะ เลยฐานแรกที่อยู่ใกล้ อวัยวะ ส่วนล่างของเรานะคะ อันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นฐานที่2นะคะ ให้คุณโฟกัสที่ฐานที่2 แล้วมันก็บ่งบอกด้วยว่าช่วงเนี้ยฐานที่2คุณ drop คือคุณไม่มีความมั่นใจเชื่อมั่นอะไรบางอย่างว่าจะได้สิ่งสิ่งนั้น จะได้จริงหรอ เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ให้คุณไปโฟกัสเด้อจ้ะเด้อ โอเค เมื่อตะกี้นะคะ ก็ใบนี้นะคะ มันเด้งออกมาเลยนะคะ อุ๊ย คุณจะได้แบบมีความรักหรอ อุ๊ย ขนลุกอะ ตัวฉันเองไม่มีความรักเป็น10ปีแล้วนะ ฉันจะได้มีความรักหรอ บางคนนะคะ ไม่ได้มีความรักเพราะว่า เขาไม่ได้ไม่อยากมี แต่เขาต้องการคนที่คู่ควรมากพอ ซึ่งบางคนก็เดินทางมาก็เป็นโสด อยู่คนเดียวจริงๆ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครจริงๆ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสเนาะ สายรุ้งมาแล้ว เขาเทความชุ่มชื้น เทความสมหวังให้คุณแล้ว ถ้าคุณหวังเรื่องความรัก คุณก็จะได้กระชุ่มกระชวยบ้างแหละ ส่วนตัวโมเองนะคะ ก็ไม่ได้มองเห็นอะไรตอนนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าเราเริ่มมีความรักในจิตใจเกิดขึ้น มันเริ่มรักตัวเองอะอยู่ มันรักตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่รู้สึกว่า รักตัวเองได้ขนาดนี้เลยเหรอ แบบเวลาทุกคน เอาง่ายๆ เวลาแค่ไปเดินซื้อไพ่อะเราเป็นสายหมอดูใช่ปะเราแค่ไปดูไพ่ เราอยู่ใน สถานที่แบบร้านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีความสุขแล้วนะ เรามีความอุ่นใจ เรารู้สึกว่า เออ ความรักมันอยู่รอบๆตัวเราอะไรแบบเนี้ย เออ มันรู้สึกถึงพลังงานความรักที่มัน โดดเด้งอะเออ เรารู้สึกว่า คนดึงดูดมากกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย คือคนที่มีความรักในตัว คุณจะรู้เลยว่า คุณจะดึงดูดเด็กสัตว์ได้มากกว่าคนอื่นทั่วไป เด็กแทบจะทุกคนน่ะจะไม่ปฏิเสธคุณเลย เขาจะเล่นกับคุณ เขาจะชอบคุณ แล้ว โมจะเป็นอย่างนั้นหนึ่งแต่ตอนนี้โมรู้สึกว่า มันมากกว่านั้นอีก หมายถึงว่ามันดึงดูดแล้วมันดึงดูดอีกนึกออกปะทบหนึ่งแล้วทบสองแล้วพอได้เจอตัวตนที่แท้จริงของเราพอเรารู้สึกว่าเออเราอิ่มเต็มกับตัวเองเรารู้สึกอุ๊ยฉันรักตัวเองจังรักตัวเองก็คือแบบฉันไม่จำเป็นต้องสวยเลิศกว่าใครแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ เลิศแหละในแบบของฉันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะความรักตัวเองแบบแค่แบบออกไปทำเล็บออกไปแบบ ทำสวยอาจจะแบบเออไดร์ผมให้ตรงนิดนึงอะไรแบบเนี้ย หลายๆอย่างคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อนะหวีผมให้เรียบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโมเป็นคนไม่ดูแลตัวเองนึกออกปะแค่เอาหวีมาหวีตัวเองเราก็รู้สึกเอออุ๊ยรักตัวเองรักผมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทาครีมทาผิวที่มือให้ตัวเองอุ๊ยรักมือจังทุกคน love สามารถ begin ได้จากตรงนี้นะจ๊ะคือพอรักตัวเองแล้วมันรู้สึกชุ่มชื้นไปหมดเลยตอนพูดไปก็รู้สึก เออเราเป็นขนาดนี้ได้ยังไง30กว่าปีที่เราแสวงหาความสุขมาเรารู้สึกว่าไม่เคยเจอเลยแล้วบทที่เรา มันจะกระเทาะ ตัวเราข้างในจริงๆออกมาคือเฮ้ยความรักตัวเองมันเป็นอย่างนี้เหรอวะแบบแค่กินคือโมเป็นคนที่ทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วทุกคน อันนี้โมอยากจะให้ทุกคนลองฝึกนะ ถ้าเรายังไม่ได้มีความรักถ้ายังแบบไม่ได้มีใครหรือว่ามีใครแล้วมันทุกข์ใจอยู่คนเดียวบางทีอยู่คนเดียวก็รู้สึกดีได้นะออกไปกินข้าวคนเดียวคือโมใช้ชีวิตแบบนี้ตั้งแต่โมจำความได้อยู่แล้วอะคือโมเล่นคนเดียว เป็นลูกคนเดียวเล่นคนเดียวออกไปกินข้าวคนเดียวออกไป คือหาอะไรทำคนเดียวอะเธอตอนเด็กๆก็โดดหนังยางคนเดียวก็คือผูกไว้กับ something ที่มันยึดได้แล้วก็โดดหนังยางคนเดียวคือเป็นอารมณ์ที่แบบฉันอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรแบบเนี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนทุกข์นะทำไมอยู่คนเดียวแบบไม่คิดจะมีเพื่อนบ้างเลยเหรอไม่คิดจะมีคนเข้าใจเราบ้างเลยเหรอต้องเดินคนเดียวอีกนานแค่ไหนแต่ตอนเนี้ย มันรู้สึกว่าไม่ต้องมีคนเข้าใจก็ได้ เพราะฉันเข้าใจตัวฉันเอง ฉันมีอีกหนึ่งคนที่อยู่ข้างใน ที่พร้อมจะเข้าใจฉัน ที่พร้อมจะแบบ ไม่ว่าฉันทำความผิดพลาดอะไรมา ที่พร้อมจะปลอบโยนฉัน พร้อมจะพาฉันไปกินไอติม พร้อมจะพาฉันไปโดดเด้ง แบบพร้อมจะพาฉันไปดูหนังช้อปปิ้ง อะไรแบบนี้ บางคนบอกว่าจะช็อปยังไงอะ Windows Shopping คุณก็มีความสุขค่ะ ถ้าคุณยังติดเรื่องเงินอยู่ แล้วก็อย่างงกนักอะ แบบบางทีแบบ มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น คุณก็รู้ว่าโลกออนไลน์ทุกวันเนี้ย คุณสามารถซื้อของแบบส่งฟรีได้ นึกออกปะ บางทีแบบซื้อ 9 บาท ซื้อ คุณก็หาอะไรทำให้คุณแบบ มีความสุขกับเงินที่คุณมีณตรงนั้นนะทุกคน มันมีได้เว้ย แบบ อ่ะ ถ้าบางคนบอกว่าเนี่ยอยากมาดูสายจิตวิญญาณ อยากดูไพ่เหมือนกันแบบว่า แต่ว่าไม่มีเงินซื้อไพ่แท้ ฮัลโหล ยู ไพ่จีนก็ได้ค่ะ ไพ่จีนก็ พลังงานน่ะโมเชื่อว่า มันอยู่กับตัวเองนะ มากที่สุด โอเค แล้วคุณต้องเคารพไพ่ ทุกชุดที่คุณซื้อมาเนี่ย มันออกจากสำนักพิมพ์หมดแหละ มันจะปลอมจะจริง มันออกจากสำนักพิมพ์ เขาเรียกว่าอะไร ออกจากโรงพิมพ์ ออกมาให้คุณเป็นสีสันสดใสเหมือนกันแหละ แล้วทุกวันนี้โมก็ใช้ไพ่จีนเยอะ โอเค ไพ่นี้อาจจะเป็นไพ่แท้ แต่ก็มีหลายชุดที่โมรัก แล้วก็เป็นไพ่จีน เดี๋ยวก็ทุกคนก็จะเห็นแหละ ถ้าดูคลิปโมไปเรื่อยๆนะ ก็จะเห็นว่า อ๋อ เขาไม่ได้ใช้ของแพงเสมอไป ใช่ เพราะว่าเราดูงบแล้วเราดูความสวยด้วย แล้วบางอย่างอะค่ะ ไพ่แท้ก็ไม่ได้ว่า มีอะไรที่มันดึงดูดเรา เราจะไม่พูดว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดึงดูดเรา แต่เราอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง เราก็ซื้อไพ่ปลอมมาลองดูก่อน เพราะว่าเนื้อหาข้างในมันเหมือนกันเดะทุกคน แล้วถ้าเราถูกใจเราค่อยไปจับจองของจริงมาก็ได้ ไม่มีใครว่าคุณ แล้วก็ข้อดีของการแบบอยากเป็นแม่หมอพ่อหมอ แต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อไพ่แท้ คุณไปซื้อไพ่จีนมา แล้วคุณให้ความเคารพกับเขา คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเนี่ย มันข้อดีของมันก็คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องถนอมแบบ โอ้โห ถ้าสำรับละ 3,000 4,000 เนาะ มันต้องแบบ โอ้โห ใช้แล้วพอมันเยินมันนั่นคุณก็เสียดายอีก อันนี้โมฝากไว้เฉยๆ ก็ลองดู ไปเรื่อยเลยเรา นี่พูดถึงใบที่6 ทุกคนชาวราศีกุมและทุกคนที่ถูกดึงดูดมา คุณขา ช่วงเนี้ย สิ่งที่เราเห็นเว้ย มันรู้สึกได้ว่าจะมีคนอิจฉาเรา อันเนี้ยเปิดแบบทุกสำรับก็เจอเรื่องเนี้ย มันจะมีคนอิจฉาเรา แต่เราไม่ต้องกลัวนะ เขาจะทำแค่ ระดับความคิดเราให้เราเครียดได้เท่านั้น แต่เขาทำร้ายจิตใจเราไม่ได้แล้วอะเพราะว่าเรามันแกร่งพอแล้วอะแต่ก็โมแค่จะบอกว่าความคิดก็อย่าให้เขาเข้ามาเลย อย่าให้เขามีปฏิกิริยากับเราเลย เวลาฟังอะไรนะไพ่ไม่ดีอย่าไปโฟกัสมากนะทุกคน พลังจิตเนี่ยแม่ง มีผลจริงๆนะทุกคน มันเป็นเรื่องจริงของ เวลาที่เรานินทาใครอะไรแบบเนี้ย นึกถึงใครมากๆ เขาสามารถแบบรับรู้ได้นะ มันเป็นเรื่องจริง อาจจะเป็นเรื่องของการฮัดเชยตากระตุกเนี่ยเป็นเรื่องจริง ไม่ โอเค โมจะไม่พูดเยอะไปกว่านี้ เอาเป็นว่าถ้าเจอไพ่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปใน10ใบสมมุตินะเนี่ย10ใบ มันอาจจะมีไพ่กลางๆแค่2ใบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่2ใบ แต่ว่า8ใบดีหมด แต่นิสัยมนุษย์ใครมันจะอิจฉาเราวะ ใครวะที่มันจะเป็นแมวสองหน้าตีสองหน้า ด้านหน้าทำเหมือนเพื่อน ด้านหลังแทงข้างหลัง มันจะมีหรออะไรแบบเนี้ย ช่างมันเถอะ คนเรามนุษย์ทุกคนน่ะ คุณได้ไปดูหนังเกาหลีปะ เกาหลีเรื่องล่าสุด โมไม่รู้ชื่อเรื่อง โมเข้าไปดูตั้งแต่เข้าโรงวันแรก มนุษย์ทุกคนมัน เห็นแก่ตัว เราทุกคนมันโคตรเห็นแก่ตัวทุกคน แล้วเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกแบบเป็นผู้ให้มากกว่าคนอื่น คุณไม่ต้องไปหวังหรอกว่าคนอื่นเขาจะให้คุณแบบที่คุณนั่น วันหนึ่งคุณจะเจอพวกของคุณเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่า เพื่อนๆของคุณแม่งเจ๋งจริงๆ คุณไม่ต้องไปโฟกัสกับคนที่เขาเห็นแก่ตัวหรอก คนเราเราอยู่มาเองตั้งนานน่ะ วันหนึ่งเรามีเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ดีกับเราก็ precious แล้ว มันโคตรดี แล้วกลุ่มคนที่จะเป็นของคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่หนึ่งแค่สองนะ เยอะนะ โมพูดได้เลยว่าเยอะ เนี่ย โอเค ต่อมาค่ะ ช่วงนี้รู้สึกไหม ว่า คำว่าตาที่สามมันอาจจะคุณอาจจะไม่ได้สัมผัสได้ว่ามันอยู่กลางกระหม่อม หลายๆคนไม่ได้สัมผัสได้ แต่คำที่ตาที่สาม หมายถึง ญาณหยั่งรู้ คือคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย เมื่อก่อนอะปิ๊งแวบอะไรแล้วแบบ จริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่ช่วงเนี้ย โอ้โห ปิ๊งแวบอะไรอะไรแบบจี๊ดเข้ามาที่หัวอะไรแบบ คำบางคำเข้ามาในหัวแล้วเรารู้สึก เฮ้ย โอ้โห แม่งจริงว่ะ ใช่เลยอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ย คือตาที่สาม ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรเยอะว่า โอ้ตาที่สามมันยังไม่เปิด ฉันจะไม่ได้เห็นสิ่งลี้ลับอะไร หลายๆคนนะเห็นสิ่งลี้ลับก็ยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ บางคน ที่โมรู้จัก โมรู้สึกว่าเขามีพลังมากๆ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สามารถที่จะแก้ปัญหาในชีวิตเขาได้ หรือเขาอาจจะแก้ได้แต่เขาเลือกที่จะไม่หลบไม่แก้ ปัญหาชีวิตเขา ก็ประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมาก แต่เอาเป็นว่า มันจะเปิดมากขึ้น ที่เคยเปิดอยู่แล้ว มันจะสว่างมากขึ้น ให้คุณโฟกัสที่ จักระที่2และจักระที่6นะคะ อันเนี้ยไปดูเอา ถาม ChatGPT ถามแชทบอทต่างๆ ก็ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน ทำยังไง วิธีการโฟกัสยังไงนะคะ ใช้ AI ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ ต่อมา คุณจะรู้สึกว่าที่ผ่านมา ชีวิตเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันมีเรื่องดีๆด้วยเสมอ โม 30 กว่าปีของโม โมไม่เคยคิดเลยอะ โมรู้สึกว่าพ่อแม่โมไม่ได้ให้ความอบอุ่นกับโมตั้งแต่เกิดยัน โต แล้วโมรู้สึกโทษลึกๆตลอดเวลา หลังๆมาใช่โมให้อภัย ให้อภัยแต่ไม่ได้แปลว่า จะเทิดทูนอะไรอย่างนั้นนะ แต่เชื่อไหมทุกคน สิ่งที่โมเจอมา เรื่องไม่ดีต่างๆที่ครอบครัวโมทำกับโม ทั้งที่โมเป็นลูกคนเดียว โมไม่เคยมีงานวันเกิดนะทุกคน ตั้งแต่เด็กยันโตพ่อแม่ไม่เคยจัดงานวันเกิดให้แม้แค่ครั้งเดียว ต่อให้โมสอบได้ที่1ที่2ก็ไม่มีคำพูดใดๆ ไม่มีอะไร เอาเป็นว่า เราดูเหมือนเราจะโทษสิ่งนั้นเว้ย แต่พ่อแม่โมได้ให้ของขวัญโม คือโมก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกตอนเนี้ย โมแค่รู้สึกซาบซึ้ง ในสิ่งเก่าๆที่มันเกิดมา เขาไม่ได้ให้ความรักเรา เขาให้ความรังเกียจเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นเว้ย เรา อันนี้โมพูดถึงพ่อนะ โมไม่ได้พูดถึงแม่โมนะทุกคน แม่โมก็คือโมโตขึ้นมาเขาเริ่มเข้าใจโมรักโมมากขึ้นอย่างเงี้ย เขาอาจจะรักอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่เราเกิดมาเนาะ เพราะมีลูกคนเดียว แต่ว่าเขาแค่ไม่รู้จักวิธีแสดงออก แต่ตอนนี้น่าจะรู้จักวิธีแสดงออกมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย แค่นั้นเอง โอเค เราไม่พูดถึงเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอานะ โมแค่เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่โมเจอมามันก็หนักหน่วง บางคนอาจจะหนักในอีกแบบของ คนอื่นที่เจอมา แต่โมก็หนักในแบบลูกคนเดียว แต่เหมือนอยู่ในกระบอกไม้ไผ่อะไรแบบเนี้ย โอเค แต่สิ่งที่เป็นรางวัล คำว่าอันนี้เราพูดถึงไพ่ใบที่8 คำว่าเป็นรางวัลของโมโมรู้สึกว่า มันเป็นความทรงจำของความรัก คืออย่างน้อยอ่ะ เขาให้การศึกษาเรา เขาไม่ได้บังคับเลยว่าเราจะเลือกเรียนอะไร ขอแค่เรียนให้เก่งและเรียนให้จบ เขาไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าเราจะเรียนคณะอะไรคณะนี้ดี คือความไม่สนใจของเขาแต่กลายเป็นว่าให้เรามีสิทธิ์เลือกตัดสินใจในชีวิตเรา ในเส้นทางเดินของชีวิตเรา ใช่มันยากแหละ ถ้าได้ความอบอุ่นมันอาจจะดีกว่านี้ แต่อย่างน้อยชีวิตนี้เราก็ได้เลือกอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเราเอง อย่างน้อยก็ส่งเสียเราจนเราเรียนจบ มันก็เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆแล้ว เราก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ทำให้เราได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ทำให้เราได้รู้สึกว่าเราต้องแกร่ง มันเลือกได้แค่ชนะกับแพ้ ถ้ามันไม่มีตรงกลาง ในเมื่อเราเจอครอบครัวที่บีบคั้นเราแบบนี้ เราเลือกได้แค่2ทาง โมเลือกที่จะไปจากครอบครัวตั้งแต่โมอายุ 20 อะ โมเรียนจบปริญญาโท โมก็ไปต่างประเทศคนเดียว เพราะว่าโมอยากจะหนี แล้วท้ายที่สุดโมกลับมาโมระลึกได้ว่าข้างนอกก็เหมือนกัน ไม่ได้มีใครดีกับเรา ต่อให้เราจะดีกับเขามากแค่ไหน แต่สิ่งที่เราอย่างรู้เองหลังจากที่เราไม่มีประสบการณ์ต่างประเทศหลายปีแล้วเรากลับมาก็คือเราแกร่งด้วยตัวของเราเองได้ และเมื่อเราเปลี่ยนความคิดแล้ว ครอบครัวเราเปลี่ยน พลิก โมแค่จะบอกตรงนี้ว่า ณ ตอนเนี้ย พ่อแม่โมไม่ได้ปฏิบัติกับโมแบบเดิมอีกต่อไป ซึ่งก็ขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้วยอะไร ด้วยตัวเองที่ให้อภัยแล้ว หรือว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะ ก็ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้โมเป็นโมณวันนี้นะคะ ช่วงหลายๆ ราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาฟัง ช่วงชีวิตนี้ ณ ตอนเนี้ย คุณจะรู้สึกว่า ทำไมอะ อะไรที่ลืมไปแล้วมันกลับมา เป็นปกตินะคะ โมแค่เมาส์มอยเรื่องชีวิต แต่ว่าเราเจอเรื่องเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน หนักเบาก็ไม่ต้องพูดมันหรอก มันผ่านไปละ มันก็เท่านั้น แต่ว่าที่เล่าเนี่ย เผื่อคนเจอเรื่องราวมากมายในชีวิตเหมือนกัน ก็ให้รู้ว่าฉันเป็นเพื่อนเธอนะ ต่อกัน โอ้โห จะครึ่งชั่วโมงยังไม่ไปไหนเลย transformation คุณเห็นไหมอะไร คุณจะรู้สึกว่าคุณได้จิตใจใหม่ คุณได้ร่างใหม่ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ อาจจะ บางคนอาจจะหันมาดูแลตัวเองอะ ฉันเคยกินแต่พิซซ่า รามยอนทุกอาทิตย์ ฉันอยากจะลดละเลิก ฉันอยากจะเปลี่ยนมาดูแลจิตใจตัวเอง เพราะมันมีผลต่อตาที่3หมดนะ อาหารไม่ดีที่เรากินไปอะ มันยิ่งไปอุดตัน ยาสีฟัน กระทั่งยาสีฟันที่เราใช้ ผสมฟลูออไรด์หรือเปล่า มันมีส่วนปิดกั้นตาที่3 ทุกอย่างทุกคน ต้องสังเกตตัวเอง ถ้าอยากมาทางสายจิตวิญญาณ อยากรักตัวเองมากขึ้น จะต้องดูแลตัวเอง transform ตัวเอง เปลี่ยนก่อน ของใช้ข้าวของต่างๆ ที่มันปิดกั้นตาที่3คุณทิ้งได้คุณทิ้งไป คุณบริจาคได้คุณบริจาคไป กินมังกินผัก อาจจะเนื้อสัตว์ลดละไม่ได้ ก็แค่กินให้มันน้อยลง การกินน้อยมีผลมากต่อการเปิดตาที่3 เพราะว่าร่างกายมนุษย์ไม่ได้ต้องการอาหารการกินมากขนาดนั้น คุณกินมากเกินไป คุณเอาให้อิ่มทุกมื้อเกินไปอ่ะ มันก็ไปบดบังตาที่3ได้นะคะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ มันไม่ได้บอกถึงการต้องสละอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเบื้องหลังมันมีการบูชาและสายรุ้ง มันหมายความถึงว่าสละเวลาที่คุณมี ที่คุณบอกว่า โอ้ ไม่มีเวลา นั่งสมาธิไม่มีเวลาเลยค่ะ สวดมนต์ไม่มีเวลาเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เบบี ถ้าคุณรักในสิ่งใดคุณจะสละให้มันได้ มนุษย์ไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้น แบบไม่ต้องขี้โม้ ไม่ต้องไร้สาระ ทุกคนสามารถมีเวลา ถ้าคุณมีเวลาแบบแปรงฟันเข้าห้องน้ำไปอึได้ คุณก็เอาเวลาช่วงนั้นแหละทำได้ นึกออกปะ แปรงฟันบางคนแปรงแบบ ก็แปรงไปอะ แปรงให้มันจบๆ แปรงฟันหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ดูสังเกตฟันที่แปรง สังเกตตัวเองอะนึกออกปะ อยู่กับปาก โฟกัสกับแปรงสีฟัน โฟกัสกับฟันในปากของเรา เอาคราบสกปรก เอาอะไรออกไป อะไรอย่างเงี้ย อย่าคิดว่ามันสกปรกอะทุกคน คือเราสามารถทำสมาธิได้กับเวลาพวกเนี้ย ให้เรา sacrifice สักหน่อย เพราะปกติเราโฟกัสกับอะไรก็ไม่รู้อะ แม้กระทั่งเวลาที่เราอาบน้ำ ถูสบู่ ทุกคน นี่คือการ sacrifice หยุดนิ่งแล้วโฟกัสกับตัวเอง มือวนไปตรงไหนแล้ว ถูไปตรงไหนแล้ว อะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ เนี่ย คือการ sacrifice ง่ายมาก โคตรง่าย ทุกคนเตรียมรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ โอเค เรามาต่อกันที่เก็บนะ อันนี้เผื่อคนที่แบบเข้ามาดูนิดนึงก่อนจากกันไป ว่าบางคน อันนี้ไม่ใช่โมหรือว่าไม่ใช่แค่ชาวราศีกุมภ์ ไม่ใช่แค่เพื่อนๆที่พลังงานตรงหรือไม่ตรง อันนี้โมให้สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สิ่งที่คนคิดไว้อะมันจะเกิดขึ้นในนานแค่ไหน โอเค สิ่งที่ทุกคนคิดไว้นะคะ มันไม่ได้มีระยะเวลาหยิบมา3ใบแล้วก็ยังไม่มีเวลา โอเค เอาเป็นว่าฝากให้ทุกคนนะคะ ความโรแมนต์จะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณอภัยอะไรที่ยังไม่ได้ให้อภัย 100% พ่อแม่แฟนเก่าอะไรที่ยังไม่ได้ให้อภัย 100% ให้อภัย ให้อภัยไม่ได้แปลว่าจะกลับไปรักเทิดทูน ให้อภัยตัดคอร์ดกรรมเขาตัดนะคะ หยุด อย่าหยุดคิดจะทำสิ่งใด ไม่ต้องหยุดนะคะ แล้วก็อยากซื้ออะไรอยากได้อะไร แล้วแต่เลย ไปซื้อเลย อยากได้อะไรก็ตามนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะเชื่อในสัญชาตญาณ เชื่อในลางสังหรณ์ เชื่อในทุกสิ่งที่พระเจ้าส่งมา จักรวาลส่งมา สัญญาณส่งมา Angel Number ส่งมา ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย